สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม mashiro ครับ วันนี้อยู่กับผมใน map Anime Fighter Simulator นะครับ ซึ่งมีอัปเดตใหม่มาครับ อันนี้คืออัปเดตที่เท่าไหร่วะสักครู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อ๋อ ไม่ใช่สิ ไม่น่าจะนับอย่างนี้มั้ง น่าจะสัก8หรือ9นี่แหละครับ ผมจำไม่ได้ น่าจะอัปเดต9นะ นี่คือตู้ใหม่นะครับ ซึ่งผมได้ทุกตัวแล้วนะครับ ยกเว้นตัวลับเด้อ แล้วก็ผมได้ shiny ของทุกตัวแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตัว shiny ของ Mythical นะครับ โอเค เรามาเริ่มรีวิวตัวละครกันก่อนเลยครับ ตัวแรกที่ผมจะรีวิวนะฮะ อ๋อ ไม่มีนี่ มีแต่ shiny ลืม <laughs> ไม่เป็นไรครับ รีวิว shiny แล้วกัน ตัวแรก เจนอสนะครับ เป็นระดับ rare shiny นะ ตัวนี้โซนิกเป็นตัวระดับ common นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งแบงเป็นตัวระดับ common เหมือนกันครับ แล้วก็กาโร่ตัวระดับ epic ฮะ แต่ว่าตัว legend ผมมีนะครับ นี่ทัตสึมากินะครับ เป็นตัวระดับ legend นะครับ ผมมี2แบบเลย โอเค มารีวิวที่ตัวแรกกันครับ สักครู่นะฮะ ชึบชึบ โอเค เอาที่ แป๊บนึงนะ จะส่ง ปุ๊บ โอเค แบ่งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค skill ยังไง อ๋อ ต่อยรัวๆนะครับ ทำ damage ทีละ11ล้าน ไม่แย่ ไม่แย่ สักครู่นะครับ ต่อไปตัว โซนิก โซนิก อุ้ย กดผิด โอเค โซนิก ไป หนึ่ง ตีกี่ทีเนี่ย ลืมมอง น่าจะ4ทีนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นการกระโดดไปฟันนะครับ โอเค ก็ไม่ได้แย่อะไร ฟันทั้งหมด4ทีนะครับ สำหรับการ skill 1ครั้ง โอเค ตัวต่อไปเลยครับ วันนี้รีบนิดนึง โอเค คูไซบอกนะครับ หรือว่าเจนอสระดับ rare นะ นี่ผมไม่มี shiny เอ้ย ไม่มีตัวธรรมดานะครับ ผมมีแต่ shiny ผมขาด ผมเลยทิ้งไปแล้ว <laughs> ต่อย4ทีเหมือนกันนะครับ ประมาณ4ที โอ้ ยิง โอ้ แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย ทำไปเล่นไป โอเค ไม่แย่ครับสำหรับเจนอสตัวนี้ ชึบ บูม โอ้ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย โอเค ตัวต่อไปฮะ ตัวต่อไปคือกาโร่นะครับ กาโร่ระดับ epic นะ แต่ผมไม่มีธรรมดา ผมมีแต่ shiny ไป ชิป 1 2 3 4 5 โอเค ตีทั้งหมด 5 ทีนะครับ แล้วก็ต่อยรัวๆ damage เยอะมากเหมือนกันนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ก็ไม่ได้ดีมาก เพราะว่า damage มันไม่เยอะนะครับ โอเคครับกาโร่พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตัวต่อไป ทัตซึมากิทั้ง2แบบนะครับ โอเค อีกแบบหนึ่งคือแบบ shiny นะครับ โอเค ใช้ตัวธรรมดาไปก่อน สักครู่นะครับ ไป 1 2 3 4 5 โอเค อ๋อ เป็นการยกหินแล้วก็ทุ่มใส่นะครับ ก็ไม่เลวไม่เลว โอเค ต่อไปทัตซึมากิร่างนี้นะครับ โอ้ 78 ล้าน ไม่แย่ ไม่แย่ 5 ทีเหมือนกันนะครับ ส่วน skill ก็เหมือนกันเลยนี่ skill เหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนสี ไม่มีอะไรเลย โอเค ไฮไลท์ของคลิปนี้ครับ ก็คือไซตามะครับผม เอาตัว damage 120 เอ้ย เวล 123 ไปดีกว่า โอเค มารีวิวกันครับ ต่อย 1 ที 2 ที 3 ที 4 ที 5 ที 6 ที 7 ที 7 ทีเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็รัวๆครับ ก็ไม่ได้ถึงกับแย่มากครับ ก็ใช้ได้ครับตัวนี้ โอเค มาดู stat กันดีกว่าครับ โอเค มีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ นี่คือ shiny นะฮะ โอเค ส่วนระบบอื่นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 2 ระบบ เอ้ยไม่ใช่สิ ไอระบบ passive เนี่ยผมได้มา 2 อันนะครับ ก็คือ 1 Tactical 1 นะครับ ได้ damage ต่อบอส 25% ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้บวกอีก 10% damage ก็ไม่แย่นะครับ โอเค ต่อไป มีอะไรอัปเดตมาอีกวะ อ๋อ นี่ครับ มีบวก2 luck event นะครับ แล้วก็มีโค้ดใหม่มาแจกครับ อีก 2 โค้ดนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเด้อ โอเค อันนี้พาทัวร์แบบนิดนึงนะครับ ไป lag นิดนึงนะครับ เนื่องจากผมอยู่ในโทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์ผมก็ค่อนข้างจะกาก โอเค นี่คือบอสของแบบนี้นะครับ คือกาโร่นะครับ เลือด1 trillion นะครับ ก็นานพอสมควร โอเค แล้วตัวด้านหน้านะครับ ผมลืมบอกชื่อนะครับ มันชื่อวัคซีนแมนนะครับ โอเค ส่วนตัวรับนั่นผมขึ้นไปดูไม่ได้ครับ ผมเป็นโทรศัพท์ไง มันขึ้นยาก ผมก็เลยขี้เกียจละ ไม่รู้มันคือตัวอะไรเหมือนกันนะ ดูได้ไหมไม่ได้ ช่างเถอะไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่ามันอยู่ข้างบนนั้นแล้วกันนะนั่นน่ะ ข้างบนหอสูงๆสีฟ้านั่นนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากเลยครับ ถ้าเกิดผมได้อัปเดตใหม่ตัวใหม่ๆโบลอสอะไรงี้ ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดผมได้ passive ดีๆ ผมก็จะมารีวิวให้ดูเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ